วันนี้ก็มาตัดหน่อไม้นะฮะ อันนี้เขาเรียกไผ่อะไรแม่
ไผ่หวาน
ไผ่หวานนะ
ไผ่หวานหน้าแล้งมันก็จะมีหน่อ เพราะฝนตก
อันนี้เราเอาไปกินกันนะแม่นะ เฉือนเข้าวะเนี่ย บิดขอมีมาเนี่ย
มีดขอมันใช้ไม่ได้หรอก มันต้องมีปลายแหลมนะเนี่ย
แหม ยุงชุมจังด้วยนะ <laughs> นี่นี่นี่ให้ชมทางบ้านดูหน่อย ถือว่าใหญ่ไหม ถือว่าใหญ่อยู่เนาะ
ยัง ยัง
ยังไม่ใหญ่เหรอ ตรงไหนอีก อึ๊บ อันนี้ก็ได้แล้วนี่นะ ดูเหมือนออกยากเลยนะ
มันติด
ออกไหม มาแล้ว ไหนดูซิ นี่ พอๆกับอันนั้นเลยนะ
สองหน่อ
สองหน่อ หมดยัง หมดแล้วเนาะ
เอาไว้ไปปลูกเนี่ย
ปลูกได้ เออ นี่ไง มันออกต้นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ
ตามัน
โอ้ มดออกมาเต็มเลย มดเนี่ยกัดเจ็บแล้วเนี่ย
ลองกัดดู
โอ้ ไม่เอาอะ อย่าเลย
มีแค่สองหน่อนะ เดี๋ยวไปตัดเอง อันนั้นก็ไผ่หวานกัน ไผ่หวานทุกอย่าง
อันไหนที่เราปลูกไปเนี่ยนะ
ไอ้ที่ชอบปลูกไปเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็ไผ่
ไอ้ที่เราปลูกนี่คืออันเนี้ย
อ๋อ นี่ปลูกขายหน้าแล้งเนาะ เพราะมันอยู่ติดน้ำ ขยันรดน้ำหน่อย เดี๋ยวก็ได้
มันรัดแล้วนั่นเนี่ย
ใช่ รัดไว ไปตรงไหนต่อ
เดี๋ยวไปตัดริมสวน อันนี้มีป่ะ กำลังงอก เล็กๆ
ไหนอันไหนไหนไหนแม่ชี้แม่ชี้หน่อย อ๋อ
แต่หน่อจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่อ่ะ
นี่นี่นี่เพิ่งงอกมา
เล็กเล็กไป
เออ ทุเรียนล้ม เมื่อวานพอดีลมแรงด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาดูสวนด้วย แล้วก็เห็นหน่อไม้ก็เลย ตัดเอาไปกินด้วยนะฮะ โห เห็นแล้วเสียดายเลย ล้มตึงเลย ทุเรียนกำลังมีลูกนะครับ
ตอนนี้มันไม่ค่อยดี
อ๋อ มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วใช่ไหม
รากระบบรากไม่สมบูรณ์
อ๋อ เออ นี่นะครับผมก็สองหน่อก็ พอแล้วนะครับผม เดี๋ยวงวดหน้าค่อยไปหาใหม่เนาะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้กับช่อง YouTube กะทิลูกชาวสวนด้วยนะครับ สวัสดีครับ